เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัสน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็อยู่กับผมช่องต้าร์หัวกล้วยเราเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่ตัดจากไลฟ์นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาหลอมปืนให้ได้ดูกันนะครับผมจะสอนตั้งแต่ต้นนะครับเลยว่าเออเนี่ยวิธีการได้นะครับควรทำยังไงยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็จะมาสรุปด้วยนะครับว่าเออเนี่ยเอาแบบไหนคุ้มกว่ากันนะครับผมอ่ะผมจะเอาแบบแรกก่อนแล้วกันนะครับแบบแรกนะครับอธิบายเข้าใจง่ายก่อนแบบแรกนะครับก็คือเป็นตู้นะครับผมที่เราสุ่ม
สู้สู้
skin ปืนกันตามปกตินี่แหละซึ่งในแต่ละตู้นะครับผมก็แบ่งไปตามจำนวนเลยครับก็คือเมนบิกของเขานั่นเองนะครับไอตัวไอก้อนทองทองตัวนี้นะครับผมก็คือไออันเนี้ยไอไอเมนบิกอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยมันราคามันไม่ค่อยเท่ากันเด้นะครับผมอย่างตู้ล่าสุดเนี่ยอันจะแพงกว่านะครับผมทีนี้นะครับผมการซื้อแล้วก็สุ่มนะครับมันต้องมีกุญแจด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่ไอไอไอทองทองทองอันนี้อย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้วการสุ่มในแต่ละครั้งนะมันค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าไอการสุ่มอย่างเงี้ยเนี่ยมันมันไม่ค่อยเหมาะสำหรับสายฟรีเราสักเท่าไหร่เพราะเราเราก็อยากมีปืนสวยๆถือกันใช่ไหมแต่ว่างบเราจะไม่ถึงนะครับผมผมก็เลยมีสูตรหนึ่งที่อยากจะนำเสนอ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าอีกสูตรหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับก็คือการหลอมปืนนั่นเองเนี่ยครับอย่างตู้นั้นตอนนี้เนี่ยปืนที่ผมอยากได้นั่นก็คือปืนหน้าของ เค สี่หนึ่งหก นะครับก็คือตู้นี้นั่นเองพอเนื่องด้วยนะครับผมหลอมได้ ซี ไอ แล้วแต่ไม่ทันได้เล่นเลยนะครับเนื่องด้วยคนดูผมมาเล่นแต่แอสซอลนะครับผมเลยทำให้ผมนั้นจะต้องหาปืนใหม่นะครับก็คือผมก็เลยคิดว่าจะมาเล่นทางด้านของตัว Recon และปืน เค สี่หนึ่งหก นั่นเองนะครับผมซึ่ง การหลอมปืนเนี่ยนะครับผมก็ถ้าอยากได้ปืนกระบอกนั้นๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พยายามเล่นในตู้นั้นๆนะครับก็คือเอา skin ปืนในตู้นั้นๆนะครับผมของตู้นั้นนะครับแล้วก็หลอม ไม่ต้องเอาแบบว่าอย่างเช่นไม่ใช่เช่นคุณอยากได้ปืนสกาอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไปเอาปืนของตู้ M เอ่อ เอ็ม โฟร์ เนี่ยมาใช้นะไม่ใช่เด้คือถ้าอยากได้สกาก็คือเอาเนี่ยกดดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีบอกว่าเออเนี่ยในตู้ เอ็ม โฟร์ เนี่ยไอ้ไม่ใช่ตู้สกาอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันมีอะไรบ้างเนี่ยในนี้มีลูกซองลายนู่นลายนี่อะไรก็ว่าไปนะครับอ่ะส่วนผมนั้นผมจะสุ่มหน้าของตัว เค สี่หนึ่งหก นะครับผมผมก็จะดูก่อนนะครับ อ่ะตัวเนี้ย เค สี่หนึ่งหก เนี่ยผมจะไปหลอมผมก็ดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่เป็น Epic ก็จะมี เอ เค สิบสอง นะครับผมตัวนี้นะที่เป็นลายคุณหมอเนี่ยนะครับแล้วก็ พี เอช จี วัน นะครับผมลายนี้ก็สวยเลยแล้วก็ เอ็ม พี เซเว่น นั่นเองนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันในหน้าตลาดเออตลาดนะครับผมว่าเออเขาขายอะไรยังไงกันบ้างนะครับในหน้าตลาดนะครับผมวิธีการซื้อขายนะครับผมแล้วก็กดไปที่ตัวกรองนะครับแล้วก็กดไปที่ season ของปืนนะครับผมกดเลือกที่ระดับ Epic นะครับผมจะไม่เลือกทางด้านของความยากนะครับเพราะเนื่องด้วยค่าความยากเนี่ยคือเอาง่ายๆคือเนี่ยกระบอกละสิบกล้วยเนี่ยเอกระบอกละสิบเหรียญเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับคุณต้องหาอย่างต่ำๆคือสี่ร้อยกระบอกซึ่งมันไม่มีนะครับมันมันมีแหละแต่มันมีไม่พอนะครับเนี่ยเห็นไหมมันยังมีเวลานับถอยหลังอีกนะครับซึ่งมันต้องใช้เวลาในการรวบรวมนะครับกระบอกพวกนี้ซึ่งผมขี้เกียจรอนะครับผมก็เลยคิดว่างั้นเอาระดับ Epic ไปเลยดีกว่านะครับ Epic นะครับผมก็จะตกกระบอกละสองสามศูนย์นั่นเองนะครับผมถ้าเป็นตัว ถ้าคุณทนได้นะ คุณให้คุณเก็บตัวไอ้กระบอกสีฟ้านะครับ กระบอกละสิบเนี่ยนะครับครบอ่าเท่าไหร่นะยี่สิบกระบอกคุณก็จะได้กระบอกม่วงหนึ่งกระบอกนะครับผมซึ่งมันหมดแค่สองร้อยนะครับซึ่งแต่มันต่างจากตัวนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมาอีกตั้งสามสิบนะครับก็คือเอาง่ายคือถ้าคุณจะหลอมครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมมันต้องใช้อยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย นั่นเองนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มหลอมกันเลยดีกว่านะผมก็จะเอาทางด้านของตัว เอ เค สิบสอง นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาสักอ่าสิบกระบอกนะครับแล้วก็ พี เอส จี วัน อีกห้ากระบอกนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของตัว เอ็ม พี เซเว่น อีกห้ากระบอกนะครับผมมาเดี๋ยวเราเริ่มไล่เก็บเลยครับอืมกดข้ามครับ ปืนไม่ไม่เกี่ยวกับเกรดครับผมนะเอาไปเลยครับนะเดี๋ยวตอนหลอมมามันก็นี่อยู่ดีนะครับมันก็เดี๋ยวมันจะบอกเองนะครับไอตอนที่ผมหลอมอ่ะส่วนมากก็มีแต่เกรด C ทั้งนั้นแหละนะครับไอตอนที่ผมได้ ซี ไอ นะครับ เออไปเออนะครับเนี่ยถ้าคุณคิดว่าอุ้ยพี่มันมันเกี่ยวนะพี่นู่นนั่นอ่ะถ้าคุณคิดว่ามันเกี่ยวอ่ะคุณก็เลือกเนี่ยซื้อแต่ตัวเกรด B ไปครับแหมเกรด B เกรด B ซื้อไปเลยนะครับผมพยายามเอาตัวสองสามศูนย์ก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องเอาแพงๆไป
สู้สู้
ครับจะยูไงครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แล้วก็ซื้อไปเลยครับเอ้ยผมซื้อไปกี่กระบอกแล้วเนี่ย โอ้ผมซื้อเพลินไปเลยว่ะกี่กระบอกแล้วนะกี่กระบอกแล้วนับช่วยผมด้วยนะเดี๋ยวผมไปนับต่ออีกทีนึงอยู่ข้างนอกก่อน เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัวกลัวซื้อเกินออกไปดูก่อน กี่บอกแล้วอ่ะมีอยู่แปดแล้วผมมีอยู่แปดแล้วอีกสองกระบอก เอาก็เกรด B ครับเนี่ยพยายามดูครับถ้าเรารู้สึกว่าเออเนี่ยเอ้ยมันมันเกี่ยวกับเกรดด้วยนะเนี่ยเราก็เลือกหาเลยครับเอาตัวที่มันสองสามศูนย์นะ อืมเท่าไหร่ละเก้าแล้วอีกกระบอกนึง อ่านี่ A โอเคผมมีอยู่สิบกระบอกแล้วครับตอนนี้นะครับผมสำหรับกระบอกนี้นะแล้วก็ผมก็จะไปหา P R เอ็ม พี เซเว่น นะครับอ่ะ เอ็ม พี เซเว่น ตอนนี้นะครับผมก็ราคาเท่ากันเลยนะครับสองสามศูนย์เหมือนกันนะครับก็เราก็ไล่เก็บนะครับตัวเกรด A ไปเลยก็ได้เนี่ยไล่เก็บไปเลย เดี๋ยวผมจะไปบอกอีกทีนึงนะครับหน้าตู้สุ่มว่ามันนับอะไรยังไงนะครับผม มองหา A ครับ อืมไป A หนึ่งแล้วสองแล้วผมมีอยู่กระบอกนะสองละ สามถ้ามีอนุการเก่าด้วยก็เป็นสี่แล้ว แล้วก็อันไหนอีกอ่ะหา A หา A เจออ่ะจะได้แล้ว อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วก็อีกอันนึง ไหนเอ่ย อ่ามี B B A เห็นไหมมันเริ่มมันเริ่ม A มันเริ่มหายแล้วเริ่มไม่มีแต่ C แล้วเนี่ยผมก็อันนี้ผมเลือกอันนี้เลือกให้คุณดูดูเฉยๆนะอ่าเผื่อคนดูว่าอาจจะขัดใจว่าเออเนี่ยพี่พี่เลือก A เถอะพี่เผื่อพี่มันเกี่ยวนะพี่อ่าอ่าเลือกเลือกเลือกอ่าลองดูลองดู อ่ะตอนนี้ผมเอากี่บอกแล้วอ่ะผมมีเจ็ดแล้วโอ้โหผมเอาเยอะเกินไปว่ะ มีเจ็ดแล้วอ่ะผมไปเคสจีวันครับอีกสามกระบอกครับ สามกระบอกอ่ะหา A ครับสามกระบอกอ่ะนี่ผมเจอแล้ว A สามกระบอกพอดีเลย อ่ะหนึ่ง อ่ะเนี่ยสอง
สู้สู้
อ่ะต่อไปเป็นสามครับอ่ะกระบอกที่สาม โอเคครับผมฮะครบสามกระบอกเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ บทเบ็ดเสร็จอยู่ที่ สี่พันหกร้อย นะครับผมในตอนนี้นะครับผมก็มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มหลอมกันเลยนะครับผมวิธีการหลอมนะครับให้เรานะครับกดไปที่ collection นะครับหรือว่ากระเป๋าของเรานั่นเองกดไปที่ workshop collection ระดับพรีเมียมนะครับผมอันดับแรกถ้าเป็นในมือถือเนี่ยมันจะขึ้นของตัวพวงกุญแจก่อนใช่ไหมให้เราครับกดไปที่รูปลักษณ์นะครับหรือว่าปืนนั่นเองของเรานะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างครับอ่าอันนี้ก็คือปืนที่เราได้จัดสรรมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมก็จะยัดเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวขออนุญาตยัดปืนให้ครบก่อน อย่าไปเลย เฮ้ยลูกซองไม่เกี่ยวดิ <laughs> ลูกซองไม่เกี่ยวลูกซองไม่เกี่ยว นะครับโอ้ยนี่ไงโอเคกระบอกหนึ่ง โอเคนะครับตอนนี้ก็ครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยผมอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบาย การหลอมปืนกันสักหน่อยแล้วกันนะครับการหลอมปืนนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งมาเนี่ยแล้วยังไม่เข้าใจนะครับก็คือเป็นการเอาปืนระดับเกรดนะครับมาหลอมนะครับถ้าสีเขียวนะครับยี่สิบกระบอกจะได้สีฟ้าสีฟ้ายี่สิบกระบอกจะได้สีม่วงสีม่วงยี่สิบกระบอกจะได้ Legend หนึ่งกระบอกหรือว่าปืนสีส้มนั่นเองนะครับตามนี้นะถ้าอยากได้ปืนกระบอกไหนซีซั่นไหนก็เล่นในตู้นั้นๆอย่าเอาปืนซีซั่นกระบอกกล่องอื่นๆมารวมกันนะครับไม่ฉะนั้นแล้วอ่าเปอร์เซ็นต์ที่อ่ามันจะออกเนี่ยมันจะออกไปทางนู้นด้วยนะครับอย่างเช่นที่เขาได้เขียนไว้นะครับผมอันนี้คือผมจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆสั้นๆนะสมมุติว่านะครับไอ้ปืนที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับเนี่ยไอ้ที่ผมไม่ได้ใส่เนี่ยอันเนี้ยเป็นตู้
สู้สู้
เอ็ม โฟร์ อันเนี้ยเป็นตู้สกานะครับถ้ามันมีกระบอกพวกเนี้ยมันปนเข้าไปด้วยนะครับมันอาจจะเปอร์เซ็นต์ออกจะไม่ได้เยอะแต่ถ้าคุณซวยจริงๆนะครับมันอาจจะออก เอ็ม โฟร์ นะครับตามนี้นะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มหลอมกันเลยแล้วกันนะครับผมโอ้ยกูเนี่ยกูไม่เคย นี่กูกำลังทำคอนเทนต์ที่เปลืองตังค์ที่สุดเลยนะมึงรู้ไหมเนี่ย โอเคครับผมนะเอาละอ่ะ สาม สองโอ้โหไม่กล้ามอง หนึ่ง กูได้อะไรอ่ะ กูได้อะไร กูได้อะไร เฮ้ย ปืนอะไรนี่กูไม่ได้เล่นเลยอ่ะ ปืนอะไรนี่ อะไรนี่ คิวพีแซดโอ้ engineer เล่น เออ เออโอ้ เฮ้ย ปูไม่คิดว่าปูจะได้นะเนี่ย โอ้ โอ้ uncommon ซะด้วยนะ สีไม่ธรรมดา
สู้สู้
แต่สีทอง โอ้พระเจ้า สลักชื่อได้ด้วย
สู้สู้
โอ้ นี่ปูกำลังทำอะไรอยู่ หายไปไหนพริบตา ตังปูไม่เหลือแล้ว ไปหมดแล้ว เฮ้ยไอ้ไอ้ปืนนี่มันใช้กับใครได้บ้างวะ เกรด A ก็เกรด A เหอะมันเกรด A มันเป็น uncommon นะดิ เราได้อันนี้มานะครับผมอันนี้เป็นหน้าของตัวปืนอ่าสาย engineer นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเอามาให้ดูนะครับ นี่เลย ยังเวลหนึ่งอยู่เลยครับผมไม่ได้เล่นเลยครับนะ โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผม เดี๋ยวไปดูแบบเอ้ยรูปรูปลักษณ์ลักษณะกันสักหน่อยอะ เอ้ยเราลองกดใช้นี้ก่อน อ่ะ แล้วก็กดใช้นี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในนี้สักหน่อยครับผมนะที่เขาจัดแต่งมาให้ครับผมโอ้ไฟสายใส่ไม่อีกใส่ไม่อย่างบัวตองใส่ ปิดก่อน เอาละเดี๋ยวดูหน่อยสิสามสองหนึ่งเปิดไฟฉายเอ้ยเปิดเปิดเปิดทำไมอ่ะไป และนี่ก็คืออ่าปืน คิว วี แซด นะครับผมที่เราสุ่มได้มาเมื่อกี้ โอ้ย เกลือว่ะ อุ้ยอะไรกันครับเนี่ย กินเกลียบอย่างนั้นหรือนี่อ่ะดูเอฟเฟกต์นะสักหน่อยแล้วกันนะครับผม โอ้ยสวยอยู่ ก็ถือว่า ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้บัวได้เล่นปืนนี่เด้นี่โอ้โห จบแล้วนะครับผมก็ถือว่า เราก็ยังดียังดีกว่าได้เกรด C แล้วกันนะครับผมก็เป็นปืนที่ ได้มาค่อนข้างที่จะสวยนะผมได้ A มานะครับอันนี้เป็น A uncommon นะครับก็คือไม่ไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมมันก็คือไม่ไม่มีเอฟเฟกต์ลายที่เป็นแถบนะครับตัดเข้ามานะครับผมก็สวยนะผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับได้เกรด A มานะครับผมแถมเป็นสีที่ผมชอบด้วยนะครับเป็นสีจี้จ้าสมาร์ทโฟนกันเลยทีเดียวนะครับเดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเห็นนะครับก็รู้ว่าเป็นเราแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมการสุ่มปืนในวันนี้ก็ ประมาณนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมที่ไม่กดเข้าใจหรือว่ากดติดตามนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า